กำลังใจของผมอยู่ตรงไหนลูกสาวผมเด็กหญิงเนตรทิพย์โกศลดิลกเมื่อสักครู่บอกว่าคุณพ่อเท่จังเลยให้ทำรายการแบบตลกตลกตลกแบบไหนลูกให้พ่อเต้นเหรอคะหรือจะทำอะไรคะนะคะเอ้านะคะเดี๋ยวทำตามที่หนูสั่งแล้วกัน เดี๋ยวให้ตลกตลกแต่ตลกแบบมีความหมายนะลูกนะครับคุณแม่นรีโกศลดิลกคุณแม่ที่แสนประเสริฐของหนูนะคะอ้าวนะครับผมเข้าเรื่องเลยตึกสุดเลยคุยเรื่องส่วนตัว แบบนี้แหละครับเป็นธรรมชาติในรายการแบบนี้ในโลกใบนี้ไม่มีใครจัดแบบผมแล้วนะครับแล้วผมพูดได้พี่โปให้เกียรติผมพี่โปคือใครครับ พี่โปคือเจ้าของสถานีเจ้าของช่องนี้พี่พิสิทธิ์ธนาโชตินันทธนาผู้ชายคนนี้ผมรักเคารพ นะครับเปรียบเสมือนพี่ชายร่วมสายโลหิตคิดถึงพี่โปนับถือพี่มากๆนะครับ สองโป้งให้เลยนำบัตรนี่อยู่ในมือเมื่อมีความสุขจังเลยนะครับ มอบให้คุณตุ้ยเอ็กซเรย์ด้วยความนับถือยิ่ง ดร.วิบูลย์แช่มชื่นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านครับ ท่านดร.เป็นคนดีมีคุณค่าของแผ่นดินนี้นะฮะ ทุกอย่างที่ท่านทำไปไม่ว่าจะเป็นทางตรงและทางอ้อมให้กับประเทศชาติ ปิดทองหลังพระหรือใต้ฐานพระนั่นนะครับท่านแต่วันหนึ่งทุกอย่างจะคืนกลับด้วยความสมดุลให้กับท่าน ตุ้ยเอ็กซเรย์รักเคารพท่านนะฮะนับถือท่านถ้าไม่มีน้องเม้งไม่มีน้องกิ๊ก ผมก็ไม่ได้พบกับท่าน และศรีภรรยาที่แสนประเสริฐนะครับพี่แหม่มให้ท่านโชคดีนะครับในทุกสิ่งครับผม ขออนุญาตกราบสวัสดีท่านผ่านหน้าจอไปเลยนะครับ ผมกราบท่านเนี่ยไปทั่วโลกเลยนะฮะถ้าท่านไม่ดีจริง แค่ชื่อผมก็ไม่เอ่ยถึงแล้วใช่ไหมครับน้องเม้ง เอานะครับทำรายการแบบตลกแบบตามที่ลูกสาวบอกเลยก็ได้ <laughs> เอาย้ำนะครับ SMS แล้วนะครับน้องปองครับถือเมื่อยไหมล่ะ 487444 นะครับผม SMS ส่งเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวคุณเชเอมรอนิดเดียวหมายเลขโทรศัพท์3หมายเลขนะครับ2หมายเลข 029840114 นะครับ แล้วก็ 029840115 คุณเจเอมพร้อมหรือยังครับที่จะฟังนะครับเพราะว่าตัวหนังสือมาแต่ได้ฟังได้เห็นภาพผม21 ปีครอบครัวโชคลาภโชคแล้วก็อนาคตนะครับครอบครัวสุภาพโชคอนาคตตอบเลย ดีนะครับว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวนะครับได้อะไรมานะครับเราจะมีความรู้สึกกลมเกลียวกันมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับผมหนักแน่นไว้หนักแน่นไว้ครอบครัวนี้นะครับ ใครจะแบบไหนอย่างไรก็ตามไม่เอาเปรียบใครอยู่แล้วครอบครัวนี้ถือว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างครอบครัวหนึ่งนะครับ สุขภาพปลอดภัยครับคุณเชเอมแต่ผมไม่ชอบเลยภาพนี้ผมไม่อยากเห็นนะฮะมันมาเทาดำเทาดำระวังให้ดีนะครับริดสีดวงทวารนะครับอาหารที่เคี้ยวไปต้องละเอียดกว่านี้หน่อยรับประทานเข้าไปทุกอย่างนะครับที่ย่อยสลายยากๆดื่มน้ำเยอะๆหลีกเลี่ยงอาหารซึ่งนะครับย่อยง่ายยากๆพวกผักพวกปลารับประทานหน่อยแล้วกันนะครับริดสีดวงทวารมันเริ่มจะปรากฏแล้วนะครับ ตัดไฟต้นลมให้หายไปก่อนสุภาพนั่นแหละครับผมเน้นที่ริดสีดวงทวารนะฮะภูมิแพ้ด้วยเล็กน้อยห่างไกลฝุ่นละอองและขนสัตว์ซะ โชคลาภนะครับ มนุษย์ไม่มีโรคคุณลาภประเสริฐวาจาของคุณชื่อเอมเนี่ยเป็นวาจาที่ดี ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ลงทุนด้วยคำพูดเนี่ยนะฮะติดต่อสอบถามไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็ตามเป็นคนกลางเสื้อผ้าของกินของใช้ อายุไม่เยอะแต่สามารถทำได้ 21 ปีอนาคตไม่ตกต่ำครับผมพอเหมาะพอควร ไปทำกุศลเกี่ยวกับศาสนาที่นับถือครับ ท่านต่อไปครับผมชัดชัดช้าช้าผมจะพูดประโยควันนี้บทผมเร็วๆนะฮะแต่ผมช้าก็ช้าแต่ช้าแบบเหตุและผล ถ้าอ่านผิดขอประทานโทษนะครับสิปกรณ์คงไม่อ่าน10กรนะตานนะครับ สิปกรณ์31 ปีการงานความรักอนาคตนะครับ งานออกมาในรูปแบบสวยนะฮะสวยจริงๆ รับผิดชอบงานพอเหมาะพอควรแล้ว ความรักทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ผมได้มาอย่าตกใจนะฮะผมพูดเหตุและผลเข้ามาแล้วออกไป เข้ามาแล้วออกไปด้วยความรู้สึกแบบเหตุและผลเข้ากันไม่ได้ แต่พอในที่สุดแล้วนะครับ จะเจอคนที่เข้าใจด้วยเหตุและผลของความเป็นจริง เพราะฉะนั้นนะครับคบพบใครเผื่อใจไว้ได้เลยนะครับ เข้ามาแล้วออกไป แต่ในระยะเวลาแบบนี้นะครับ ระยะทางเนี่ยมันจะบ่งบอกความเป็นมนุษย์ที่ดีหรือคนที่ดีกับคุณสิบกรนะฮะอนาคตจำแจ๋วไม่ตกอับตกต่ำแล้วครับผมแต่แน่ที่สุดระวังนะฮะน้ำหนักตัวพอเหมาะพอควรอย่าให้มากกว่านี้ เดี๋ยวปัญหาจะเกิดเกี่ยวกับสุขภาพความดันโลหิตมันจะเริ่มมานะครับ ไปทำกุศลข้อหนึ่งครับผมเกี่ยวกับเด็กด้วยโอกาสทุกประเภทครับผม คุณบังออน41 ปีครอบครัวความรักการเงินนะฮะออกมาในรูปแบบก็คือครอบครัวนี้เป็นครอบครัวสมถะครอบครัวหนึ่งไม่รับผิดชอบอะไรก็ตามนะครับ ไม่ได้เลย ทุกอย่างถ้าเป็นเหตุและผลในความรับผิดชอบจะรับผิดชอบเต็ม 100% เต็ม ความรัก ไม่มี ความรักที่ดำออกมาในลักษณะนะครับพอเหมาะพอควรดำหมายถึงว่าเข้ามาแล้วแตกหรือเข้ามาแยกอะไรก็ตาม จะอยู่ในรูปแบบก็คือพอเหมาะพอควรนะครับ การเงินได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไป เก็บไม่อยู่เป็นคนจิตใจมีเมตตาและแล้วในที่สุดนะครับ ก็อยู่ในเหตุและผลของปรับทุกข์กับตัวเองช่วยเหลือคนอื่น ระวังให้ดีนะครับ อย่าค้ำประกันอะไรใครเป็นจะเป็นหนี้แทนคนอื่นทันทีนะครับ ไปทำกุศลเกี่ยวกับเด็กด้วยโอกาสทุกประเภทนะครับ และขออนุญาตรับโทรศัพท์ทางบ้านนะครับ ผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเรียนสายกับคุณอะไรอยู่ครับ
สมคิดค่ะ
คุณสมคิดครับ อยู่จังหวัดอะไรครับ
นนทบุรีค่ะ
เคยโทรเข้ามาไหมครับ
เคยค่ะ
เราคุยกันแล้วใช่ไหมครับ แล้วเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วที่คุยกันครับ
ก็ดีค่ะ
ดีครับ เหตุและผลเลยนะครับ ที่คุยกันความถูกต้องชัดเจน แล้ววันนี้คุณสมคิดมีอะไรเพิ่มเติมครับ ผมสองข้ออ่ะข้อที่หนึ่ง
อยากรู้เรื่องสุขภาพตัวเองอะค่ะ พักนี้เครียด
ได้ ครับผมสุขภาพนะครับ ผมเคยบอกไปแล้วครั้งที่แล้วว่าไม่มีโรคร้ายอันตรายใช่ไหมครับ และครั้งนี้ก็ขอยืนยันอีกครั้งครับศีรษะยันปลายเท้าไม่มีอะไรที่น่าวิตกกังวล
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าความรู้สึกความคิดมโนจิตคิดไปนะครับทำให้เลือดลมหมุนเวียนไม่สะดวกนะครับ ผมผู้หญิงในเวลาเครียดขออนุญาตนะครับ ผมพูดตามหลักวิทยาศาสตร์นะฮะ จะขึ้นหัวบ้างความดันนะฮะลงมาแล้วกระทั่งลงไปภายในนะครับ คุณสมคิดปีนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
39ค่ะ
39ยังไม่ได้เยอะเลยนะครับผมใจเย็นๆไม่มีโรคร้ายอันตรายปลอดภัยนะฮะอะไรก็ตามวางๆบ้างปล่อยวางบ้างและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้ไม่หนักทางความคิดนะครับ ข้อหนึ่งตอบแล้วนะ
ค่ะ
ข้อ 2เชิญครับ
ค่ะ อยากจะค้าขายอะค่ะว่าจะได้ค้าขายไหมคะ
ค้าขายสินค้าอะไรครับ
อืมของชำอะค่ะ
ตอบเลย นะครับขายได้ขายได้แน่นะครับแต่เงินนะครับได้มาก็ต้องไปซื้อของให้มาเติมเท่าเดิมนะครับได้กำไรในสัดส่วนซึ่งพอเหมาะพอควรแต่ละชิ้นแต่ละอันนะฮะได้ขายครับผมอยู่ที่ว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจจะขายหรือเปล่าแต่เวลาขายนะครับของชำโชห่วยนะต้องมีน้ำด้วยนะฮะเอาผลไม้นำมาปั่น หรือแม้ทั้งอะไรก็ได้สำเร็จรูปเพิ่มน้ำเข้าไปเช่นว่าสำเร็จรูปแบบกาแฟที่ชงแล้วหรือจะเป็นนมอะไรก็ได้นะฮะเสริมเข้าไปด้วยครับผม ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมาโดยตลอดนะคุณสมคิดนะครับและเป็นคนที่ทำคุณอะไรกับคนไม่ขึ้นผมพูดเหตุและผลนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมพูดชัดเจนนะครับคุณสมคิดครั้งที่แล้วผมแนะนำให้ทำกุศลอะไรครับ
ค่ะ อืม ทำบุญ ตามศาสนาค่ะ
นั่นแหละครับต่อเนื่องเดือนละ1ครั้งอย่างน้อยนะครับเงินเล็กน้อยตาม กำลังบาท2บาท5บาท10บาทหย่อนเลยตู้บริจาคทั่วไปนะครับ เป็นเหตุเป็นผลอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณสมคิดโชคดีนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทุกท่านครับเสียงอย่างเดียวผมตอบ ถ้าดี ก็สว่างถ้าเทาก็คือกลางดำคือไม่ดี SMS อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณอรวรรณครับ26ปีสุภาพสุขภาพหรือสุขภาพครับสุขภาพมากกว่านะ สุขภาพปลอดภัยครับไม่มีโรคร้ายอันตรายมีนิดนึงระวังให้ดีนะครับช่องท้องนี่แหละผมจี้เลยนะฮะช่องท้องผมเนี่ยแต่ไปตรงประเด็นกับคุณอรวรรณนะฮะมันจะมีลมตีขึ้นมาอายุไม่เยอะนะฮะลมตีขึ้นมาเลอบ้างประทานโทษผายลมออกไปบ้างนะฮะ แต่ก็เป็นเหตุเป็นผลไม่มีโรคร้ายอันตรายที่แก้ไขไม่ได้ความรักละเอียดอ่อนครับคุณอรพันธ์คุณอรวรรณประทานโทษคุณอรวรรณจะรักใครชอบใครนะครับเราดูความเหมาะสมด้วยเพราะคุณอรวรรณเวลารักเนี่ยครับรักจริงๆและทุ่มเทหมายถึงว่าด้วยจิตใจนะครับเพราะฉะนั้นห่างๆกับความรักหน่อยห่างๆหมายถึงว่าพอเหมาะพอควรนะครับและปัญหาจะไม่เกิดอนาคตดีนะครับภาพออกมาเนี่ยเทาๆเทาก็ยังดีครับกลางไม่สว่างไม่ดำอยู่กลางๆและเป็นคนซึ่งนะครับมัธยัสถ์ประหยัดนะครับอะไรก็ตามซึ่งเป็นความสุขส่วนตัวคุณอรวรรณเชิญนี่ครับ ดูหนังสักรอบนึงไปดูหนังตลกนะอย่าไปดูหนังเครียดเดี๋ยวยิ่งเครียดใหญ่นะฮะหรือรับประทานอาหารที่พอเหมาะพอควรอยากไปไหนอย่างไรในสถานที่ขอบเขตที่ต้องการไปนะครับคุณอรวรรณไปทำกุศลเกี่ยวกับนะครับศาสนาที่นับถือครับ มาให้สัญญาณเท่ๆเลยน้องพี่น้องตันสายมาแล้วนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
มาลัยเดชารามค่ะ
คุณมาลัยนะฮะ อายุเท่าไหร่ครับ
39ค่ะ
39นะครับผม อยู่จังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์อำเภออะไรครับ
คูเมืองค่ะ
อำเภอเมืองน้ำไปถึงหรือยังครับ
ไม่ถึงหรอกค่ะ
น้ำไม่มีใช่ไหมครับ
ค่ะ
อยากให้ไปไหมครับ
คะ
อยากให้น้ำไปเยือนไหมครับ
ไม่อยากค่ะ
ไม่อยากนะครับ <laughs> อย่า
ไม่อยากให้ไปค่ะ
ครับผมนะฮะน้ำเนี่ยพอเหมาะพอควรก็ดีนะครับมามากเกินไปก็ปัญหาเกิดนะครับผม โอ้
ค่ะ
น้องเม้งของพี่ตุ้ยก็ไปช่วยดูแลที่นะครับจังหวัดพิษณุโลกอำเภอพรหมพิรามใช่ไหมฮะ อำเภอนี้นะครับ หนักนะครับแต่ไม่ได้เป็นข่าวผมพูดจากปากเลยนะครับถ้าใครก็ตามนะครับลองติดต่อส่วนราชการหรือส่วนไหนอย่างไรนะครับเอกชนก็ไปดูแลที่อำเภอพรหมพิรามนะครับผม จังหวัดพิษณุโลกครับผม อ่ะต่อเลยขออนุญาตนะครับภาพออกมาน้ำยังไม่ไปถึงนะฮะและแล้วในที่สุดนะครับผมปัญหาที่สำคัญต้องการทราบของข้อเชิญครับข้อที่หนึ่ง
สุขภาพค่ะ
ไปตรวจร่างกายมาบ้างไหมครับ
ตรวจค่ะ
หมอบอกว่าเป็นอะไรไหมครับ
เป็นโรคร้ายค่ะ
เป็นอะไรนะฮะ
โรคร้ายนะคะ
โรคร้ายเป็นโรคอะไรครับ
มะเร็งค่ะ
มะเร็งที่ไหนครับ
เต้านมค่ะ
ตอบ ที่ผมนะสังเกตไหมครับทุกท่านที่ชมรายการนี้นะฮะส่วนมากแล้วผมจะไม่ถามกลับหรอกว่าผลมาเป็นอย่างไรแต่ผมจำเป็นต้องถามเพราะภาพที่ออกมานะครับผมจะดูที่ผมจะสวนทางกับแพทย์อีกครั้งหรือไม่นะฮะบอกว่าเป็นมะเร็งที่ทรวงอกหรือเต้านมอย่าวิตกกังวลนะครับผมอะไรก็ตามนะครับมะเร็งเนี่ยถ้าเรายิ่งวิตกกังวลกับมันนะครับยิ่งวิตกกังวลมันจะลามเพราะฉะนั้นครับการดูแลแก้ไขเนี่ยนะครับมันจะเป็นไปตามขั้นตอนได้ทำการรักษาบ้างหรือยังครับ
ค่ะตามการรักษาแล้วค่ะ
รักษาแบบไหนครับ
ก็ตามขั้นตอนของหมอเลยค่ะ
ได้ถึงกับผ่า
ก็อยากจะรู้ว่ามันจะหายหรือยังไงนะคะ
เดี๋ยวจะตอบให้ผมถามกลับก่อนได้ผ่าหรือยังครับ
ผ่าแล้วค่ะ
ผ่าไปกี่ครั้งแล้วครับ
สองค่ะ
กี่ครั้งนะฮะ
ก็ครั้งเดียว ตอนแรกก็แค่เอาไอ้ก้อนออกค่ะ
ตอบเลยตอบเลยตอบเลยนะครับตอบเลยภาพยังดีนะครับมะเร็งที่เป็นนะครับมันขั้นตอนที่1มันเกือบจะเป็น2นะฮะ แล้วโชคดีนะครับว่า แพทย์ที่ทำการรักษานะครับก็คือฟังดีๆนะฮะคืออาจารย์หมอนะฮะ ท่านคืออาจารย์นะครับ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทำการลงมือรักษาให้นะครับและภาพนี้ยังไม่
ค่ะ
100% เต็มครับผมมันยังมีเชื้อของมันอยู่ผมต้องตอบแบบนี้ถ้าผมตอบแบบโอ้หมดแล้วครับปลอดภัยนะฮะ มันยังมีอยู่แต่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับถ้า 100% เต็มขนาดนี้มันอยู่ประมาณสัก 5% 5% แต่ยังไม่มีปฏิกิริยาทำให้เรานะครับเป็นผลร้ายนะฮะ คุมมันไว้ด้วยหนึ่งนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารตามหลักโภชนาการออกกำลังกายตามโอกาสที่เหมาะสมแล้วก็ไม่เครียด ขั้นตอนการรักษาต้องต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นแพทย์แนะนำแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวชื่อคุณอะไรอีกครั้งสิครับ
ค่ะ
ชื่อคุณอะไรอีกครั้งครับ
มาลัยค่ะ
คุณมาลัยแพทย์แนะนำแบบไหนอย่างไรขั้นตอนตามการรักษาต้องทำต่อเนื่องตามที่แพทย์สั่งนะครับ
ค่ะ
ตอบสรุปภาพไม่ดำยังเทาอยู่นะครับเทาก็หมายถึงว่าประคับประคองไปได้อายุยังยืนยาวอยู่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ข้อที่ 2เชิญครับ
ค่ะ ลูกบุตรค่ะ
อะไรนะฮะ
ลูกค่ะเป็นยังไงคะ
ลูกกี่คนครับ
สามคนค่ะ
คนที่หนึ่งเพศอะไรครับอายุ
เพศหญิงค่ะ 20 ปีค่ะ
คนที่สองผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายค่ะ
อายุครับ
อายุ16 ปีค่ะ
คนที่สามครับ
คนผู้หญิงค่ะ
อายุครับ
สัก2 ปีค่ะ
ตอบเลย โชคดีนะครับที่ผมถามแต่ละคนแต่ละเพศนะครับแต่ละวัยเนี่ยเพราะภาพออกมาคนที่หนึ่งสว่างคนที่สองก็สว่าง คนที่สามก็สว่างได้ลูกดีนะฮะ ลูกเนี่ยจะดำเนินหมายถึงชีวิตแบบไหนอย่างไรด้วยความเป็นแม่คุณมาลายมองลูกเป็นเด็กหมดนะใช่ไหมครับ
จ้ะ ค่ะ
แล้วสามคนนี้เราเลี้ยงดูอยู่เองหรือเปล่าครับในขณะนี้
อยู่2 คนค่ะคนหนึ่งก็อยู่กับแฟนแล้วค่ะ
อ่ะนะครับตอบเลยทุกอย่างนะครับถ้าถามเรื่องลูกผมตอบชัดนะครับว่าในที่สุดเขาก็จะดำเนินชีวิตตามขั้นตอนเติบโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้านะฮะแต่การเฉลี่ยคืนกับความกตัญญูด้วยโอกาสที่เหมาะสมของแต่ละ ลูกแต่ละคนนะครับ
และสามีคะจะอยู่ด้วยกันตลอดไหมคะ
จนหมดลมนานยาวนะครับ ผมตอบเหตุและผลสามีนะครับฟังดีๆนะคุณมาลัยสามีก็เป็นคนตรงๆใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาตรงเกินไปบอกเขาให้หลิวลู่ลมบ้างละกันหลิวลู่ลมก็คือปรับสภาพเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะไรเปรียบเสมือนน้ำเนี่ยเวลาเทไปในภาชนะจะเป็นรูปทรงแบบไหนอย่างไรมันก็จะไหลไปตามรูปทรงนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นผมตอบเหตุและผลสามีก็จะอยู่ด้วยกันกับเราไปจนกระทั่งหมดชีวิตกันไปในภพนี้ชาตินี้นะครับแต่อีกนานครับผม
ค่ะ
ไปทำกุศลร่วมกันทั้งครอบครัวเลยนะครับไปทำเกี่ยวกับการร่วมถ่ายชีวิตสัตว์ใหญ่ทุกท่านอาจจะแปลกใจนะผมไม่ถามชื่อสามีด้วยนะครับเพราะว่าผมถามหรือไม่ถามมีค่าเท่ากันเพราะภาพที่ออกมาถามสักหน่อยก็ได้สามีชื่อคุณอะไรครับ
ค่ะ ประเสริฐเดชารามค่ะ
คุณประเสริฐเหรอฮะ
แต่อนาคตเขาจะรุ่งเรืองไหมคะ
ก็ถือว่ายังอยู่ระดับกลางๆครับประคับประคองไป นะครับชื่อคุณอะไรนะฮะประเสริฐเหรอฮะ
จะ ลงการเมืองกันอะไรมันดีไหมคะ
ชื่อคุณอะไรประเสริฐเหรอฮะ
ค่ะ
ตอบเลยจะทำอะไรก็ตามงานที่เขาทำอยู่ขณะนี้นะครับก็รับผิดชอบไป ในแต่ละช่วงเวลาที่รับผิดชอบผมตอบชัดเจนแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
โชคดีมีความสุขครับ